สวัสดีครับวิดีโอนี้ก็เป็นวิดีโอมาแก้ไขปัญหา ที่เกิดขึ้นนะครับคือปัญหาเสียงเสียงตัวฝาครอบท้าย ฝาครอบท่อนะครับดัง อ่ามันดังยังไงมาดูกันเลย ครับขี่ไปนะครับเวลารอบเครื่องรอบเครื่องเราถึงเอ่อ นะครับ หกพัน เจ็ดพัน รอบเสียงมันจะดังเนาะเราก็มาแกะออกดูเลยละกันว่ามันเกิดอะไรขึ้น ครับก็ใช้ใช้ L ใช้ L หกเหลี่ยม มีน็อตหนึ่งตัว แล้วก็สองตัวแค่นี้ครับแค่สองตัว แต่ว่าตัวนี้ต้องต้องต้องหมุนตัวนี้ออกก่อน หมุนชุดไฟ ชุดไฟเบอร์ข้างล่างนี่ออกก่อน แงะมาอ่าครับมันจะอยู่ตรงนี้ เนาะแล้วก็หมุนเลย แล้วก็ ตัวสุดท้ายตรงนี้ แกะออกมาแล้วมาดูกันอ่าเป็นอย่างที่คิดจริงๆด้วยครับ ผมเดาว่าเสียงมันน่าจะดังมาจาก ตัวนี้เนาะกับตัวนี้ เนาะเพราะว่ามัน มันก็มีแต่เหล็กล้วนๆก็ใช้มานานมันก็หลุดมีวิธีแก้ครับง่ายๆก็คือใช้ใช้ยาง ยางในมอเตอร์ไซค์ ยางในมอเตอร์ไซค์แบบนี้นะครับ เนาะ มอเตอร์ไซค์รถยนต์รถจักรยานก็ได้ครับแล้วก็ใช้กรรไกร ก็ใช้ไม่เยอะครับใช้นิดเดียวที่จริงไปขอกับร้าน ปะรถอะไรก็ได้เนี่ยก็ตัดมาเป็นริ้วบางๆเนาะ แล้วก็ดูกันประมาณ หนึ่งเซนเนาะหนึ่งเซนแค่ไหนอ่ะคงแค่นี้ อ่ะได้ละประมาณนี้ แล้วก็เราก็จะพับ แบบนี้ อ่ะส่วนส่วนเอ่อตัวตัวเนี้ยตัวตะขอด้านในเนี่ยมันก็จะอยู่เหมือนกรรไกรผมนะครับ ก็อยู่แบบนี้ เออหนีบไว้ เสียงมันก็จะไม่ดัง วิธีนี้ใช้ได้ทั้ง ทั้งหมดเลยนะครับ <laughs> ใช่ไม่ใช่แค่ ซี บี อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ ก็ มันจะมีอะไรล่ะมีฟีโน่มีอะไรพวกนั้นก็ใช้ได้เหมือนกันอ้าวมาลอง แล้วก็พับ ก็ใส่ดิ ใส่ตรงข้างในนี่ก็ได้นะครับ นี่ ผมจะทำทำมัน กว้างเกินไป ก็ ใส่อย่างนี้เนาะ ประมาณนี้ ก็สวมไปเหมือนเดิมแล้วก็ใส่ยึดน็อตไว้ครับ แล้วก็ยึดน็อตทั้งสองตัวไว้เหมือนเดิมนะครับแล้วก็ลองสตาร์ทเครื่องฟังลองดู ครับหลังจากยึดน็อตแน่นเสร็จเรียบร้อยเนาะเราก็มาสตาร์ทกันฟังดู อ่า เงียบไปแล้ว ดูรอบเครื่องยนต์นะครับ หกพัน เจ็ดพัน รอบ โอเคเรียบร้อยครับสำหรับวิดีโอนี้ก็ แก้ปัญหาเสียงดังโดยการใช้หนังยางมหัศจรรย์ อ่ะขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามสวัสดีครับ